สวัสดีค่ะ วันนี้ที่มาอยู่ที่หมู่บ้านไม้อิงธารนะคะ มีที่สวยๆอะค่ะ ตอนนี้มีคนสนใจแล้วก็เลยได้โอกาสมาเอ่อ survey ที่ดินด้วยนะคะ ที่ดินจะหน้ากว้างประมาณ ห้าสิบ เมตรนะคะ แล้วก็ติดถนนสองด้านนะคะ ความลึกก็จะลึกไปจนสุดทะเลสาบเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าความลึกมันประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้ที่อยู่บนถนนซอยอีกด้านหนึ่งค่ะ ที่ดินเป็นแปลงมุมร่มรื่นมากค่ะ นี่คือหมู่บ้านไม้อิงธารนะคะ เนื้อที่ดินของทิพย์เนี่ยมีสองโฉนดค่ะ ไม่ได้แบ่งขายนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ตารางวาค่ะ นี่ไงคะมาถึง ทะเลสาบแล้วค่ะ อยู่ตรงส่วนโค้งของทะเลสาบพอดีเลยค่ะ ก็จะมีเอ่อเขื่อนกั้นด้วย อันนี้ก็จะเป็นที่ดินของเรานะคะ เนี่ยเขาก็จะทำเขื่อนมาสุดนี่นะคะ แล้วก็โค้งไปจนถึงเกือบสุดรั้วเลยค่ะ ใครได้บรรยากาศอยากได้บรรยากาศที่ดินแบบริมน้ำสงบร่มรื่น ก็ยินดีนะคะ อืม สวยจังค่ะ เนื้อที่โดยรวม ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ เลขสวยด้วยค่ะ ที่ปลูกขึ้นมาสวยๆเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเป็นที่นิยมนะคะ อยากได้บรรยากาศบ้านสวนริมน้ำค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ สนใจติดต่อทิปได้เลยค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด แปด ห้า สอง แล้วก็ แปด ห้า สอง ค่ะ ยินดีนำเสนอนะคะ นัดชมได้เลยค่ะ